คำว่าสัญญา ถ้ามึงรู้ว่าอนาคตมันจะทำต่อไม่ได้อะมึงอย่าพูดได้ปะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เย
เย้
้ขอบคุณปาดาว Reaction X
ทั้งสองค่ะเย
เย้้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็เราก็ไม่ได้พบกันบ่อยสักเท่าไหร่เนาะในช่วงนี้ ก็อาจจะมีล่าช้าไปบ้างเล็กๆน้อยๆ
<laughs> สัปดาห์นี้ก็อาจจะนานๆนานๆเจอกันที
ตามสถานการณ์ไม่ใช่สถานการณ์โควิดเนาะแต่ว่าเป็นสถานการณ์
<laughs> สถานการณ์ของเราเอง
ส่วนตัวของพวกเรานะคะสถานการณ์ของพวกเราเองอะเนาะที่แบบมีงานเข้ามาบ้างต้นสนก็ใกล้จะจบแล้วส่วนเราก็ใกล้จะอีก2 สัปดาห์เราจะเล่นคอนเสิร์ตจบกันแล้วนะคะทุกคนเราก็จะเรียนจบแล้วเหมือนกัน
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งนิดนึงนะคะยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมา reaction เรื่องอะไรกันคะเพื่อนไหนบอกทุกคนไปดิ
เรื่องที่เรารอกันมาเป็นชาติเศษก็คือแบบนานมากเลื่อนโควิดไปแล้วรอบนึงแล้วก็แบบกว่าจะได้ถ่ายกว่าจะได้ on air แปลรักฉันด้วยใจเธอ EP part ที่2นะฮะ
EP ที่2แล้วนะคะซึ่ง EP ที่2 เนี่ย
ซึ่งเป็น EP ที่ 2 ด้วย
รู้สึกว่าตอนนี้จะชื่อว่า first step เนาะจำชื่อไทย่ไม่ได้จำชื่อภาษาอังกฤษได้
ใช
first step เนาะ
ออกเดินทางปะสักอย่างเปล่า
ก้าวแรกไม่รู้ว่าจำไม่ได้ลืมแล้วเหมือนกัน
ก้าวใหม่บทใหม่ something
เขาบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันจะเล่าถึงชีวิต4 ปีในมหาลัยของเตกับโอเอ๋วแล้วแบบ
ใช่
EP นี้มึงจะเล่าถึงไหน
เราตอนปี2เลยหรือเปล่ามึง แบบช่วงเปลี่ยนผ่านปี1ขึ้นปี2หรือเปล่า
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
แ
ต้องลองมาดูกันว่ามันเป็นยังไง
กคือ
นะ
คนดูถามคนดูหน่อยแกคือเอาจริงๆนะอันนี้คือเราไม่รู้จริงๆสรุปมันมี5 EP จริงๆใช่เขาจะเล่าตั้งแต่ปี1ถึงปี4แกเขาจะเล่ายังไงวะ แกเราว่าเราเครียดอ่ะเขาจะเล่ายังไงวะปี
มึงใน part แรกอ่ะเขายังสามารถเล่าตั้งแต่ตอนเด็กจนโตยังได้เลย มึงกลัวอะไรอีก
แล้วคือแบบคำถามต่อมาก็คือว่าเราจะตามทันยังไงวะ
มึงกลัวอะไรอีก นี้ปัญหาอยู่ตรงที่ว่ารายละเอียดมันเยอะไงทุกคนรายละเอี่ยดมันเยอะแล้วเราก็กลัวว่าเราจะหลุดเข้าใจไหม
ใช คือแบบกูจะจำหมดได้ยังไงก่อน
เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อไปเนาะงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ระเบิดหูกูเมื่อกี้นี่กูเปิดซะสุดเลย <laughs> รู้แล้วว่ารักกัน เหม็น
เคลื่อนไหวของเรา
โดนเวิร์กช็อปอย่างนี้กันทุกคนจริงๆก่อนจะแสดงละครเนี่ย
อืม ใช่ คือต่อให้เป็นนักแสดงแล้วหรือแบบต่อให้เราแบบผ่านมาหลายบทแล้วคือ จะเล่นเรื่องใหม่ก็ต้องเวิร์กช็อปใหม่ทุกครั้ง
การเรียนละครนะคะ ก็เหมือนกับการเรียนภาษาเลย มันเป็นเรื่องของการสื่อสารแล้วก็การแปลความ นั่นจึงแปลว่าทำไมเราถึงต้องมาเรียนการตีความบทกัน มันสำคัญ
แม่คะ
มากๆ
ได้ข่าวว่าแม่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
ยกตัวอย่างนะ
The Greatest ไม่ใช่เหรอคะ
นักแสดง ที่เป็น
แสงบนเวทีเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องของการสร้างความสวยงามเท่านั้น
ไม่ได้เป็นแฟนนาดาวเลย
แต่มันยังช่วยสื่อสารเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นบนเวทีด้วย
ใช่แล้ว
พอไฟเปลี่ยน ความหมายและอารมณ์ของซีนมันก็เปลี่ยน
เออกูชอบกูชอบกูชอบ
ชอบปะ
มึงปีสองแล้ว ปีสองแล้ว
สมัยมัธยมอ่ะกูถามน้องตลอดเลยว่าอยากเป็นนักแสดง ทำไมต้องมานั่งเรียนวิทย์เรียนคณิตอะไรพวกนี้ด้วยวะ
มันไอคิวอ้าวมีนัดเหรอลูก
ก็ถึงว่าทำไมหน้าเต๋มันแบบ
เออหน้าเจือนเชีย
พี่ ผมมีนัดแล้วว่ะ ขอโทษทีครับ
ไลฟ์เยอะเหลือเกินนะมึงอ่ะ
เออพี่สวัสดีครับ
เอออย่าไปกดดันเขาแฟนเขา
มา
โอ้โหวันเกิดด้วย
แต่เราว่ากว่าเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้มีคนชอบเขาได้เยอะขนาดนั้นน่ะ เขาก็น่าจะทำงานหนักมากนะ เราไม่สบายหรอก
เหมือน
ทำไมไปย้อนเขาอย่างนั้นล่ะลูก
เป็นกูกูก็ย้อนเหมือนกัน มันเป็นการไปดูถูก
มึงมีอะไรจะอวดอ่ะ
คนอื่นอะมึงเข้าใจปะ
อะไร
อะไรวะ
ว่ามันง่าย
มึงดูนี่ นี่
เอ้ยมึงก็เอากับเขาด้วยเหรอ
น่ารักเปล่า น่ารัก ได้อะไรวะ
ผู้ชายไง เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันเป็นรูปเนี้ย
ก็ เตะไปว่าน้ำชาไง
โอ้ย เรียนจะอ้วก
ทำไมที่ของอู๋มึงยังบอกว่าสวยเลยอ่ะ ทำไมของกูเป็นเงี้ย
มันไม่ได้เกี่ยวอะสิโอ้ยเฮียหน่วง
รอยสักสวยดีอ่ะ ขอบคุณนะ
ห่างระยะที่หนึ่ง แม่มึง
พูดเสียงชื่อเจ้า
แหม เมาแล้วพูดจีนคล่องเลยนะมึง คืนนี้มึงนอน
<laughs>
จะได้ไม่อ้วกแล้วเตียง
ชื่อปา
เอียเมาแล้วปลอเลย
โอ้ย หืม
ซุปกิมจิร้อนๆกินซะจะได้หายเมา หายแห้งอ๋อ
หายแห้ง
โอ้ย เขาก็รักของเขาอะเนาะมึงเนาะ
เป็นสไตล์เขา เป็นสไตล์เขา
แปลว่าเธอยังทิ้งบุคลิกเดิมของเธอไม่ได้เนอะ คือ
เรื่องของการเรียนหนังสือ
ตัวละครที่
ได้ไม่ค่อยดีก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่อะมึง
กันมาก แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเป็นนักแสดงแล้ว หน้าที่ของเขาก็คือต้องปรับจูนตัวเองให้กลายเป็นตัวละครเพื่อที่จะสื่อสารในสิ่งที่บทเขาอุตส่าห์เขียนออกมาให้ได้ดีที่สุด ครั้งนี้ไว้ซีนะคะ
คือบางทีแบบ เวลาเราจะแสดงอะไรอะบางทีแบบต้องไปทำ research อะอะไรอีกวะเนี่ย อะไรอีกวะเนี่ย
เมื่อกี้นี้อะไรนะกูได้ยินเหมือนมึงไหม
ได้ยินเหมือนกัน
ต้องพูดขนาดนี้เลยเหรอแรงไปวะแรงอะไรแรง
อะไรแรงเฮียอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
โอเค เดี๋ยวคุยต่อ
เอาตรงเลยนะ กูพยายามจะเข้าใจโอเอ๋วมากๆเพราะ โอเอ๋วเนี่ยเปรียบเสมือนกับ คนที่ใช้อารมณ์ใช้สัญชาตญาณ
อันนี้
ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผลิตภัณฑ์ที่โกนหนวด ซึ่งปกติเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย
มึงรู้ได้ไง
ความต้องการที่ครอบคลุมของลูกค้าที่หลากหลายด้วยนะครับ
อะไรอะลูก
ทำไมนานแบบ
มึงแล้วคือหน้าคือแบบ
อเมริกาโน่เย็น2แก้ว
คือกูไม่ต้องแบบเลคเชอร์ก็ได้ กูตอบได้
ช่วงนี้เรียนหนักแล้วครับ เพิ่งรู้ว่าคนมา cast
เป็นสายโฆษณาอะไรอย่างงี้หรอ
แค่สองคนเนี่ย
ไม่กูว่าเป็นสายแบบเป็นสายเบื้องหลังอะ
เขาแค่บอกว่ากูเนี่ยหน้าแก่เกินเด็กม.ปลายแล้ว หน้ากูก็แบบว่าดูไม่ค่อยฉลาด ดูไม่น่าเชื่อถือ เดี๋ยวแบรนด์เขาเสียหายอะไรเงี้ย
ดื่ม2แก้วเลยช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ
คัดครับ คือไงดีอะ ตอนน้องไม่พูดอะก็ดูดีอยู่นะ แต่พอเล่นแล้วมันดูแบบ สาวอะ ช่วยเล่นให้ดูเป็นผู้ชายมากกว่านี้หน่อยได้ไหม พี่อยากได้มูดแบบเป็นแมนจีบหญิงอะ
เป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง โอเอลอะ ต้องเป็นผู้จัด เนี่ยความมั่นใจลดเลย
อเมริกาโน่เย็น2
เนี่ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
คือแกว่งแล้ว
ไม่ได้แล้ว
ดื่ม
ไม่ได้แล้ว
ช่วงนี้เรียนหนักเหรอครับ
ไม่ได้แล้ว
มึงรู้ปะ กูแม่งไม่เคยเกี่ยงบทเลยเว้ย กูรู้ว่านักแสดงมันควรต้องเล่นได้ทุกบทกูว่าวันหนึ่งอะ โอกาสมันก็จะเป็นของกูเว้ย
ไม่เป็นไรมึง ร้องก็ได้เว้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย ร้องไห้แม่ง ไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ซะหน่อยแต่กูจะอยู่ข้างมึง เราจะสู้ไปด้วยกันเว้ย
ก็กูเปลี่ยนบุคลิกเนี่ยที่เขาต้องการไม่ได้อะ
โอเอ๋วเป็นใครไม่ได้เลย พูดได้ตรงนี้เลยจริงๆ โอเอ๋วเป็นตัวเองได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นโอเอ๋ว ต้องเป็นคน choose สิ่งตัวเองต้องการ
รายละเอียดการเปลี่ยนสีหน้าโอเอ๋วคือแบบ เอาใจแม่ไปเถอะลูก
เป็นไรปะเนี่ย
กูอยากย้ายภาคอะ
จุดนี้คือกูเข้าใจโอเอ๋วอะ
กูเข้าใจ แต่เข้าใจได้ไม่ทั้งหมด แต่สิ่งที่โอเอ๋วทำก็ไม่ถูกทั้งหมด มันแบบมันไม่ได้มีแบบ มันไม่ได้มีตายตัวมึงเรื่องพวกเนี้ยเข้าใจปะมันไม่ตายตัวเลยอะ
นี่มึงเพิ่งเข้าภาคได้3 อาทิตย์เองนะเว้ย มึงจะย้ายแล้วเหรอ
ก็กูไม่รู้ว่าเรียน
นี่แหละ ข้อนี้แหละที่กูจะพูด เป็นสิ่งที่เต๋เพิ่งพูดไปหมาดๆเลย
สนุกอะ แต่มันยิ่งเรียนมันยิ่งยากอะ
มึงจะเรียนอะไรมันก็ยากหมดแหละ
อืม ใช่
แต่ถ้ามันยากแล้วกูอยากเรียนอะ ทำไมกูจะไม่สู้
มึงยังสู้ไม่สุด
แต่อันนี้ก็มากไป
ดูอย่างพี่
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ที่แม่ง cast ไปเลย100 ครั้ง
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
cast อยู่เลย มึงเพิ่งไป cast มาครั้ง
คือจากเหตุผลของโอเอ๋วเมื่อกี้เนี่ยมันเพียงพอนะ อันเนี้ยกูรับได้ กูโอเคแล้วนะ เอาจริง
ว่ากูไม่ชอบจริง
แต่ละคนเขาก็มีความต้องการของตัวเองอะ
โฆษณามาแล้วอะ
คือมันมีจุดที่ทำให้โกรธอยู่เว้ยแล้วจุดที่ทำให้โกรธมันไม่ใช่
กูอึดอัด
จุดตรงที่แบบจะกลับไปทำที่รีสอร์ทที่บ้านเลยเว้ยจุดที่เต๋โกรธอะคือจุดที่แบบ
คิดมาสักพักแล้วอะ
ที่โอเอ๋วแม่งไม่พูด ที่แม่งไม่ปรึกษาแล้วอยู่ดีๆตัดสินใจเลย
แล้ว
แล้วมันจะรู้สึกแบบ
กูเลยวะ
นั่นไงกูว่าแล้วเนี่ย กูเข้าใจเลย กูว่าแล้ว
ก็กูยังไม่มั่นใจอะ
นี่มันครั้งที่สองแล้วอะ นี่มันครั้งที่สองแล้วอะไอ้เหี้ย
ยังไงแฟนก็ยังเป็นแฟนอ่ะน้องมึง
แผลมึงไม่ใช่แผลมันเปิด มึงจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นคือตอนไหน
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่โอเอ๋วมันไม่ยอมรับสิทธิ์ของเต๋ไง ที่เต๋มันเสียสละให้อ่ะ นี่มันครั้งที่สองแล้วนะเว้ย คนที่เราเห็นว่าเราเคยเสียสละไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้เขาก็แบบทิ้งไปอีกอ่ะ มันมีคำถามอยู่แล้วว่าแบบ เขาเห็นคุณค่า ความรักความหวังดีที่กูมีให้เขาจริง ๆ หรือเปล่าวะ ทำไม มันยังเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกวะ เก็ตปะนี่เป็นเรื่องที่เต๋ต้องเรียนรู้เหมือนกัน อนาคตใครอนาคตมัน
มีแต่
ไม่อ่านไม่ตอบด้วย
มาดิเอามาดิเอามาดิ สักทีสักทีเออ
มึงบอกไปก็ได้มึงจะไปกินข้าวกับแฟนไอโอ้ไอเต๋
จังหวะนรกมากเลยอะตอนที่ขึ้น story ก่อนหน้าเนี่ยจังหวะนรกจังหวะนรกจริง เนี่ยทำอะไรมันต้องแบบไม่ใช่แค่แบบทำทำทำไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยกูเครียด กูเครียด
โอ้ยเหี้ย
กูเครียด
ดีขึ้นแล้ว
แต่เขาโกรธมึงอยู่โอ้ยเหรอ
ติดทำงานกลุ่มอยู่
ไม่เป็นไร
จังหวะนรกนั้นเลยจริงๆอะมึงจังหวะนรกอะเออ จังหวะเดียวจริง ๆ ที่แบบ เนี่ย timing เป็นสิ่งที่สำคัญ
มันคือจังหวะเดียวเลย
เออพี่ IG อะไรกันบ้างครับ จะได้แท็กไป
พี่อยากเรียนคณะนั้นเหมือนกันนะ ภาคละครเขาดีอะแต่สอบไม่ติดว่ะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โห โอ้ตึงหนึ่งเหี้ย
ไม่ถามมาหรอกพี่ ล่าสุดมันย้ายไปเรียนภาคโฆษณา
ไอ้เชี่ยแผลมึงแผลราดแอลกอฮอล์แล้ว
ทำไมถึงย้ายอะไม่ชอบเหรอ
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆนะพี่
EP นี้กูสงสารเต๋มากเลยอะ
เปลี่ยนความชอบไปเรื่อยอะนี่เพิ่งไป
กูบอกว่าแผลเพิ่งเปิดใช่ปะแล้วก็โดนแอลกอฮอล์ราด
รอบเดียวเองนะ
เนี่ยมึงกระฟัดกระเฟียดไม่สนแล้ว
มันโกรธแล้วไง
ฟาดงวงฟาดงาแล้วมึง
โกรธมันไม่ไหวแล้ว
คือที่แค่รอบเดียวเราเลิกอะครับ เพราะว่าแค่รอบเดียวอะมันก็ชัดเจนแล้วว่าผมไม่เหมาะกับการแสดง
นั่น ไม่ยอมกันอีกอีเหี้ยเพราะสองคนนี้มันไม่ยอมกันเวลามันโกรธกันเนี่ย
ก็ถูกนะ รู้ตัวเร็วก็ดีแล้วอะเออ จะได้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไง
จริง
จริง
ผมกลัวมันจะไม่รู้ตัวจริงๆอะดิพี่ นี่ถ้าย้ายภาคอีกทีนี่จบไม่ทันเพื่อนแล้วนะจบไปก่อนแล้ว
เราต้องแค่ไม่ผ่านอีกกี่รอบหรอ มันถึงจะดูไม่หล่อแหละในสายตามึงอะต้องเป็นร้อยๆรอบแบบพี่ขิมปะมันถึงจะพอใจอะ
เดี๋ยวมึงราดน้ำแกงใส่กลุ่มไม่ได้ โอ้ยแล้วแต่ไม่เคยราดน้ำแกงใส่กลุ่ม มึงนะเว้ย
พี่ผมขอโทษผมไม่ได้
เฮียโอเอ๋ว
พูดเหี้ยอะไรของมึง
เอ้ย เอ้ยไม่เป็นไร
เชี่ย
กินกิน
กูไม่เคยใช้คำว่ามึงกับโอเอ๋วเลย
เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วเดี๋ยวเราไปกินปังปิ้งตรงนู้นอร่อยมาก
ดี
กิน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปด้วยกันทั้งคู่นี่แหละ
กินเร็ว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 อร่อย
รีบกินเลย
มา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 
มันชัดเจนว่าโอเอ๋วไม่ปรับตัวเข้ากับ ฝั่งเตเลยอะ
เพื่อนมึงบ้างมึงจะรู้สึกไง
มึงจะมาโทษกูฝ่ายเดียวไงมึงเป็นคนเริ่มก่อน
กูเริ่มก่อนเหรอ กูเริ่มก่อนเหรอ
ก็มึงด่ากูต่อหน้าคนอื่นอ่ะ
กูแค่พูดความจริงวะ
ได้จริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
ก็อาจจะ พูดเหี้ยอะไรวะ โอ้ย
มันเป็น feeling ที่แบบยอมไปซะทุกเรื่องแล้วจนไม่ไหวแล้วอะมึง มันเป็น feeling ที่แบบยอมทุกอย่างแล้วจริงๆอะพยายามเข้าใจทุกอย่างแล้วสุดท้ายแบบ เชี่ยโอเอ๋วคือจังหวะนรกมากมึงไอ้เหี้ยในขณะที่แบบ ตอนที่เต๋อะอยู่กับเพื่อนของโอเอ๋วอะเต๋คิดก่อนจะพูดตลอด ไม่แบบ มึงเข้าใจใช่ไหมมึงจำได้ใช่ไหมใน part ก่อนๆหน้าเนี้ย แล้วดูสิ่งที่โอเอ๋วทำแล้วตอนเนี้ย การว่า
ไม่ได้เลย
เต๋ผิดอีก มันไม่มีใครชอบ สิ่งที่โอเอ๋วทำกับพี่ขิมเมื่อกี้ไม่มีใครชอบ
ใช่ มันไม่น่ารักเลยอ่ะ แบบเมื่อกี้อ่ะ
บายเนี่ยแล้ว ไวจัง
ได้ไหมคุณน้องค่ะเงียบมาก อยู่ไหมคะ
อยู่
ดูก่อนค่ะ
ยินดีด้วยพี่
ขอบคุณมากมึง
ขอบคุณค่ะ
น้ำมนต์ไง
เอาพ่นใส่หัวมึงเหรอ
สิริมงคล
สักทีนะ
ดูของกู
อีกแล้ว
คืออะไร
กูชอบกูชอบ
ว่ามันเหมือนมึงนะ
เฮียเป็นกูกูก็ร้องอะอย่างเงี้ย
กูจะไปเป็นแอร์แล้วนะ
เฮ้ย จริงดิ สายการบินอะไรวะ
เต๋มี บาดแผลกับเรื่องแบบนี้อ่ะ
บาดลึกด้วย
ปากแป๊บแล้วเดี๋ยวงานแสดงมันเป็นงานเสริมก็ได้มึงเข้าใจกูหน่อยดิ
ถ้ากูไม่เข้าใจได้ปะ
เต๋เต๋เต๋เงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะมึง
กูเคยยกมึงเป็นไอดอลกูเลยนะเว้ย ปลื้มมึงมากกว่าพี่ท็อปอีก กูจะสู้ไปกับมึงนะ กูจะอยู่ข้างๆมึง เราจะสู้ไปด้วยกันเว้ย
เต๋เงื่อนไขชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันนะมึง
มึงหายไปไหนมา รู้ป่ะคนอื่นเขาเป็นห่วงอ่ะ
เรื่องวันนั้นนะ กูขอโทษนะ กูพูดแรงไปอะ
เสียใจมากนะเว้ย
กูก็ไม่รู้ว่าทำไมกูถึงพูดอย่างนั้นอะจริงๆกูพลาดเองอะ ทุกเรื่องเลย กูแค่ คิดมาตลอด มันทำให้กูรู้สึกว่า กูไม่ได้กำลังสู้อยู่คนเดียวอะ แต่ตอนนี้เหมือนกูกำลังสู้อยู่คนเดียวเลยวะ
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ กูไม่ชอบ
เต๋ กูไม่มีเส้นทางชีวิตเป็นของตัวเองนะเว้ย
กูเข้าใจทุกอย่างอะ แต่มันก็เจ็บอยู่ดีอะ จริงตอนนี้มึงบอกมึงย้ายภาคนะเว้ย เหตุผลมึงแม่ง make sense ทุกอย่างเลย แต่กูก็ไม่อยากเชื่ออย่างนั้นนะ กูอยากจะเชื่อว่ามึงอะ ย้ายตามเพื่อนมากกว่า เพราะถ้ากูยอมรับว่ามึงย้ายภาคเองจริง มันจะยิ่งทำให้กูรู้สึกว่ามึงกำลังจะทิ้งกูไปแล้วอะ
กูก็อยู่ตรงนี้ไง กูเคยทิ้งมึงไปไหนหรอเต๋ ถึงตอนเนี้ยมึงจะมองว่ากูเปลี่ยนไปขนาดไหนอะ
นาดาวหยุดลากกูกดกูสักทีได้ปะ
แต่มึงจำไว้เลยนะ กูสัญญา กูจะรักมึงเหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนเลยเว้ยมึงอย่าคิดว่ากูจะทิ้งไปอีกได้ไหมอะ
ทำอะไรแบบนี้ได้ไหมอ่ะ
คือแบบ คือจะเกลียดนาดาวก็เกลียดไม่ลงเนาะปะแบบไอ้เหี้ยราดน้ำกรดใส่กูเลยอ่ะไอ้เหี้ย
คำว่าสัญญา ถ้ามึงรู้ว่าอนาคตมันจะทำต่อไม่ได้อ่ะมึงอย่าพูดได้ปะ
เออ คือ
จะทำร้ายกันไปถึงไหนอ่ะ กูพยายามนิ่งมากเลยแล้วเนี่ย กลืนน้ำตาเข้าแบบเข้าบ่อน้ำตาไปตั้งกี่รอบแล้วอีเหี้ย
แป๊บนึงขอเซ็ตแป๊บนึง
พร้อมแล้วบอกกูได้เลยนะ
ขอเซ็ตแป๊บนึง คือแบบกูเคยเป็นทั้งคนที่เดินออกมากับคนที่คนอื่นเดินออกไปเหมือนกันไงมันเลยแบบเหมือนราดน้ำกรดสองรอบอะมึงเข้าใจปะ คือเดินออกมาก็เจ็บ คนอื่นเดินออกไปก็เจ็บ แต่ตอนที่แบบโอ้เอ๋วพูดแล้วแบบไม่รู้สึกอะไรเลยตอนที่พูดกับเต๋มันแบบ ไม่เหมือนตอนที่กูพูดมึงเข้าใจปะ แบบมึงหน้าตาเฉยอย่างนั้นได้ไงวะเก็ตปะ ที่กูแบบไม่โอเคอะ คือมึงไม่เข้าใจความเจ็บปวดของอีกฝ่ายนึงที่จะเกิดขึ้นเลยอะ แม้กระทั่งเมื่อกี้ที่แบบเต๋เขาเจ็บปวดมากอะโอเอ๋วก็ไม่ได้เก็ตนะเว้ยเอาตรง เอาเงี้ยคนที่แบบรู้สึกมากกว่าคนที่ตั้งใจมากกว่า ถึงเวลาเจ็บแม่งก็เจ็บกว่าอยู่ดีเว้ย คือคนที่แบบมากกว่าคือเจ็บกว่าอยู่แล้วอะ แล้วเต๋แม่งประคองอะมึงกูแบบโอ้โหเหนื่อยอะ
มันแบกหลายอย่างอะ
ตอนแรกนี่กะจะพูดซะหน่อยเรื่อง เงื่อนไขของชีวิตที่มันไม่เหมือนกันอะอยากจะพูดเหมือนกันคือเต๋มันก็สุดโต่งเรื่องนี้มากเกินไปอันนี้เราคิดว่าก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ แต่ว่า เต๋อะไม่ได้โมโหที่แต่ละคนมีเงื่อนไขชีวิตไม่เหมือนกัน แต่เต๋โมโห ที่ ทำไมทุกคนถึงพูดไม่หมดกับมัน ในขณะที่มันอะ พูดทุกอย่างกับทุกคน ความเท่าเทียมมันอยู่ตรงไหน เข้าใจปะ ขอโทษอะเหมือนเพื่อนไม่จริงแฟนไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะ กูมีแค่นี้เลยไม่พูดมากกว่านี้ละ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะ <laughs> ทุกอย่างผ่านทางสีหน้าท่าทางไปหมดแล้ว
มาวันนี้ใครจะเป็นคนปิดคลิป
มึงปิดก็ได้ ให้มึงหน่อยวันนี้
วันนี้เราปิดคลิปเนาะเพราะว่า ถ้าฝั่งโน้นฝั่งต้นสนเงียบคือ ต้นสนไม่ไหวจริงๆนะ ก็ ขอฝากคลิป react ของเราไว้ด้วยนะคะกับ เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 EP ที่2นะคะ First Step First Step ได้เฮี้ยมาก First ซะแบบเฮี้ยเอาจริงตอนนี้แม่ง First Blood แล้วอะแล้วกูรอ pentakill อยู่ถึงตอนที่5คง pentakill ไปแล้วเอาจริง ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ก็ double kill triple kill เรียบร้อยแล้วมึง
นั่นแหละ
โอเค
ก็
โอเคครับผมก็ขอฝากคลิป ในรอบนี้นะฮะอาจจะแบบมีแบบ ร้องห่มร้องไห้แบบว่าน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลกันไปมากไปหน่อยนะฮะก็มันคือความคือเราอินเนาะ ตรงนี้คือเราอิน นั่นแหละค่ะคือเราอินไม่มีอะไรมากกว่านั้น ก็ คือที่เราด่านาดาวไม่ใช่อะไรนะคะ คือเราด่านาดาวที่มึงทำเหี้ยอะไรให้กูอินได้ขนาดนี้อีดอกคือกูไม่เข้าใจ
คือบางครั้งเนี่ยเราทำละครมาขนาดนี้มันก็ดีแต่แบบมึงจะราดน้ำกรดแบบราดน้ำกรดหลายๆรอบอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าใจปะมึงมีพื้นที่ให้กูยืนบ้างมึงอย่าลืมด้วยว่ามันมีมึงอย่าข้ามเรือ 2-3 แคมแบบนี้ไม่ได้มันมีคนที่เคยเจอมาทุกอันหมดเลยด้วยในโลกใบนี้มึงจะแบบเดี๋ยวก็ราดเดี๋ยวก็ราดเดี๋ยวก็ราดอีบ้า
กูขอด่า
กูก็ทนสุดๆแล้ว จนกูทนไม่ไหวแล้วเข้าใจป่ะ
นั่นแหละค่ะ
ไปต่อ
แต่ก็นั่นแหละค่ะก็ถือว่าเราก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นซีรีส์น้ำดีอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบ มาดูด้วยกันมาติดตามด้วยกันแล้วก็แบบมาดูเรา react ด้วย react กับเราไปพร้อมๆกันแบบเศร้าไปด้วยกันสุขไปด้วยกันนะฮะ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่แล้วก็ขอบคุณมาก <laughs> เราจะแบบ เราจะร้องไห้กับเต๋กับโอเอ๋วไปด้วยกันนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีคำว่าหัวเราะค่ะมีแต่ร้องไห้อีดอกร้องมีอย่างเดียวคือร้องไห้แบบนางฟ้ากับร้องไห้อีกอย่างนึงคือหมูหมาร้องไห้อย่างร้องไห้แบบนางฟ้ากับร้องไห้เป็นหมูเป็นหมามีแค่นี้แหละอีดอก
ใช่
โอเคค่ะก็ขอ ฝากคลิปนี้ไว้นะฮะใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับผมแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะใครมีความคิดเห็นมุมมองอะไรยังไงตรงไหนนะครับผม พูดกันเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราขอตัวไป ร้องไห้เลยบทเทิงก่อนนะฮะคือตอนนี้ก็คือไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> อีตอนกำลังจะปิดคลิปกูนี่กูก็จะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะฮะคลิปหน้าเราจะมาร้องห่มร้องไห้กันอีกหรือเปล่าอะไรไงเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย